หัวข้อข่าวที่น่าสนใจประจำวันนี้ สมาชิกสภาเมืองพัทยาเร่งติดตามการติดตั้งกล้องวงจรปิดในชุมชน เก้าร้อย กว่าตัวเพื่อสร้างความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนและนักท่องเที่ยว เมืองพัทยาเตรียมประสานอปท.ข้างเคียงหาแนวทางแก้ไขปัญหาคนชายขอบไม่มีฐานข้อมูลไม่สามารถชำระภาษีและขอบ้านเลขที่ได้เพื่อให้เข้าถึงสิทธิสวัสดิการของรัฐ นักเรียนชั้นม สอง คว้ามีดแทงเพื่อนต่างห้องได้รับบาดเจ็บ ต่อไปเป็นรายละเอียดของข่าว สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงเวลาของการรายงานข่าวท้องถิ่นประจำวันจากทีมข่าว Sophoncabletv ค่ะ วันนี้นะคะยังคงเช่นเคยอยู่กับเราสองคน คุณธนวัฒน์ตานทองและดิฉันเกษรค่ะ
มากันที่ข่าวแรกในวันนี้นะครับทางด้านของผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีถวายภัตตาหารพระราชทานแด่พระภิกษุสามเณรนะครับผู้เข้าสอบบาลีสนามหลวงณวัดชัยมงคลพระอารามหลวงครับ ที่วัดชัยมงคลพระอารามหลวงนายธวัชชัยศรีทองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีเป็นประธานในพิธีถวายภัตตาหารพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแด่พระภิกษุสามเณรในการสอบบาลีสนามหลวงครั้งที่หนึ่งครั้งหลังปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ชั้นประโยคหนึ่ง สอง ถึงประโยคปริยัติธรรมห้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและพลตรีหญิงเจ้าคุณพระสินีนาถพิราชกัลยาณีทรงมีพระราชศรัทธาถวายภัตตาหารแด่พระภิกษุสามเณรผู้เข้าสอบบาลีสนามหลวงในสนามสอบทั้งส่วนกลางและส่วนภูมิภาคทั่วประเทศทางนี้จังหวัดชลบุรีนะครับกำหนดการสอบบาลีสนามหลวงครั้งที่หนึ่งครั้งหลังพร้อมส่วนกลางและส่วนภูมิภาคทั่วประเทศระหว่างวันที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับสำหรับจังหวัดชลบุรีมีพระภิกษุสามเณรเข้าสอบจำนวน สามร้อยสิบหก รูปโดยภายในพิธีนะครับมีพระเทพชลทานมุนีเจ้าคณะจังหวัดชลบุรีเจ้าอาวาสวัดบางพระวรวิหารเป็นประธานในพิธีสงฆ์พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการพุทธศาสนิกชนร่วมในพิธีสำหรับการสอบบาลีสนามหลวงคือการสอบไล่เพื่อวัดผลบาลีเพื่อเลื่อนชั้นเปรียญธรรมประจำปีถือเป็นการวัดความรู้ชั้นสูงของคณะสงฆ์ไทยในพระบรมราชูปถัมภ์สืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยอยุธยาจนถึงปัจจุบันการสอบบาลีสนามหลวงในปัจจุบันมีกองบาลีสนามหลวงรับผิดชอบดูแลภายใต้การกำกับของมหาเถรสมาคมครับ
ต่อที่ข่าวนี้นะคะ คุณผู้ชมคะกล้องวงจรปิดณปัจจุบันเนี่ยถือว่ามีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะคะ
ครับ
ล่าสุดนี้ค่ะทางด้านสมจิดาภานะคะ ท่านก็เร่งติดตามความคืบหน้าค่ะในการติดตั้งกล้องวงจรปิดภายในพื้นที่ชุมชนเมืองพัทยานะคะ เก้าร้อย กว่าตัวค่ะทางนี้เพื่อสร้างความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินให้กับประชาชนภายในพื้นที่รวมไปถึงนักท่องเที่ยวค่ะ ในการประชุมสภาเมืองพัทยาสมัยสามัญสมัยแรกนางจิดาภาสุวัฒถาพรสมาชิกสภาเมืองพัทยานะคะได้ทำการสอบถามความคืบหน้าการติดตั้งกล้องวงจรปิดตามชุมชนเพื่อป้องกันเหตุอาชญากรรมทางสร้างความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนว่าหลังจากที่เมืองพัทยานั้นได้มีการอนุมัติงบประมาณจำนวน สี่สิบหก ล้านบาทซึ่งเมื่อในการประชุมประชาคมชุมชนเจ้าหน้าที่ได้เคยมีการชี้แจงกับประชาชนว่าเมืองพัทยานั้นจะมีการติดตั้งกล้องวงจรปิดตามชุมชนต่างๆทั่วเมืองพัทยาค่ะซึ่งเมื่อเกิดเหตุด่วนเหตุร้ายประชาชนและนักท่องเที่ยวสามารถนำภาพหลักฐานจากกล้องวงจรปิดนำไปใช้เป็นหลักฐานได้โดยกล้องวงจรปิดที่จะนำมาติดตั้งจะเป็นระบบเช่าจากบริษัทผู้ชำนาญการเมื่อกล้องเสียนะคะเมืองพัทยาก็ไม่ต้องรับผิดชอบในการซ่อมแซมค่ะซึ่งจะให้ทางบริษัทผู้รับเหมาเป็นคนดำเนินงาน ทั้งนี้นะคะอยากสอบถามฝ่ายบริหารว่าขณะนี้ความคืบหน้าการติดตั้งกล้องวงจรปิดตามชุมชนต่างๆในเขตพื้นที่เมืองพัทยาดำเนินไปถึงไหนแล้วได้มีการติดตั้งกล้องวงจรปิดทั้งเก้าร้อยกว่าไปแล้วหรือยังเนื่องจากปัจจุบันนี้นะคะการท่องเที่ยวของเมืองพัทยากำลังกลับมาหลังจากโควิด สิบเก้า แพร่ระบาดอีกทั้งนักท่องเที่ยวต่างชาติก็มีการทยอยเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวภายในพื้นที่เมืองพัทยาอย่างต่อเนื่องหวั่นว่าหากเกิดเหตุร้ายขึ้นมาจะไม่มีกล้องวงจรปิดในการหาหลักฐานผู้กระทำผิด ซึ่งที่ผ่านมานะคะประโยคคำถามที่ติดหูเมื่อเกิดเหตุนะคะมักจะได้ยินว่ากล้องวงจรปิดเสียซึ่งประโยคเหล่านี้ไม่อยากได้ยินแล้วจึงอยากฝากให้ฝ่ายบริหารเร่งดำเนินการติดตั้งกล้องวงจรปิดตามชุมชนต่างๆเพื่อรักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนรวมไปถึงนักท่องเที่ยวค่ะ ด้านนายวุฒิสารเริ่มกิจการนะคะได้ชี้แจงว่าสำหรับการติดตั้งกล้องวงจรปิดนั้นเจ้าหน้าที่รายงานว่าขณะนี้อยู่ระหว่างการพิจารณาของคณะกรรมการคอมพิวเตอร์จังหวัดชลบุรีทั้งนี้ก็จะเร่งติดตามว่าการดำเนินการดังกล่าวนั้นมีความคืบหน้าไปถึงไหนแล้วและจะมีการรายงานให้สมาชิกสภาได้รับทราบต่อไปค่ะ
ในขณะที่เมืองพัทยานะครับก็เตรียมที่จะประสานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นข้างเคียงเพื่อหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาประชาชนที่อยู่บริเวณพื้นที่ชายขอบหรือว่าพื้นที่รอยต่อของแต่ละท้องถิ่นอย่างเช่นเมืองพัทยากับหนองปลาไหลอยู่ใกล้ๆกัน
ค่ะ
เมืองพัทยากับหนองปรือเมืองพัทยากับห้วยใหญ่ประมาณนี้เนี่ยนะครับเพราะว่าหลายๆท่านเองยังไม่มีฐานข้อมูลในระบบของเมืองพัทยาก็ทำให้ไม่สามารถที่จะชำระภาษีแล้วก็ขอบ้านเลขที่ได้นะครับเพื่อต้องการให้ประชาชนนั้นเข้าถึงสิทธิสวัสดิการของรัฐครับ
อือฮึ
ในการประชุมสภาเมืองพัทยานายอนุพงศ์พุทธนวรัตน์สมาชิกสภาเมืองพัทยาได้ตั้งกระทู้ถามสดฝ่ายบริหารเมืองพัทยาเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนชายขอบหรือว่าประชาชนที่อยู่ห่างไกลจากพื้นที่เขตเมืองพัทยานะครับว่าปัจจุบันเมืองพัทยาได้มีการดำเนินการรางวัดแนวเขตพื้นที่ใหม่ตั้งแต่พื้นที่กระทิงลายถนนสายสามสิบหกไปจนถึงห้วยใหญ่นั้นได้ดำเนินการไปถึงไหนแล้วเนื่องจากปัจจุบันประชาชนชายขอบที่เข้ามาติดต่อราชการในพื้นที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น รอบๆเมืองพัทยาพบว่าเมืองพัทยามีการส่งหนังสือเรียกเก็บภาษีกับประชาชนชายขอบที่เดิมมีพื้นที่อยู่กับเทศบาลต่างๆแต่เมื่อมาเสียภาษีที่เมืองพัทยากลับไม่สามารถดำเนินการได้ด้วยไม่มีฐานข้อมูลเมืองพัทยาก็ไม่ขยับที่จะดำเนินการด้านฐานข้อมูลให้กับประชาชนชายขอบอยากสอบถามฝ่ายบริหารนะครับว่าจะมีแนวทางอย่างไรเพื่อเป็นนโยบายให้กับเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติซึ่งขณะนี้ประชาชนชายขอบที่ได้รับหนังสือเรียกเก็บภาษีจากเมืองพัทยาก็ได้สอบถามนะครับว่าจะมีแนวทางดำเนินการอย่างไรบ้างเพื่อให้สามารถชำระภาษีได้นอกจากนี้ประชาชนชายขอบยังประสบปัญหาเรื่องของการขอรับบ้านเลขที่แต่เมืองพัทยาก็ไม่สามารถออกบ้านเลขที่ให้กับประชาชนที่ปลูกบ้านอยู่บนพื้นที่ชายขอบได้เนื่องจากยังไม่มีฐานข้อมูลครับจึงอยากให้ฝ่ายบริหารเร่งแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนในพื้นที่ชายขอบเพราะว่ามีหลายครอบครัวที่ได้รับความเดือดร้อนด้านนายวุฒิศักดิ์เริ่มกิจการรองนายกเมืองพัทยาได้ตอบข้อซักถามของสมาชิกสภาเมืองพัทยานะครับว่าปัญหาดังกล่าวฝ่ายบริหารจะหารือกับส่วนที่เกี่ยวข้องเพื่อเร่งแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนพื้นที่ชายขอบโดยขอเวลาอีกสักหน่อยนะครับเพื่อรวบรวมข้อมูลก่อนจะดำเนินการในการแก้ไขปัญหาอย่างเป็นรูปธรรมโดยเร็วโดยจะมีการเรียกผู้อำนวยการส่วนทุกสำนักประชุมหารือแนวทางหลังจากนั้นจะเชิญองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่โดยรอบเมืองพัทยาเข้าหารือร่วมกันต่อไปขณะที่นางปุญชรัตน์สุพิพัฒนโมลีผู้อำนวยการสำนักการคลังชี้แจงว่าสำหรับการเสียภาษีของประชาชนนั้นที่ผ่านมาสำนักคลังได้มีการดำเนินการไปแล้วทั้งการประสานงานกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นข้างเคียงส่วนปัญหาหลังนั้นจะเป็นเรื่องของการขอบ้านเลขที่หลังจากที่ประชาชนชายขอบอยากจะย้ายเข้ามาในพื้นที่เมืองพัทยาเมืองพัทยาก็มีการส่งหนังสือเรียกเก็บภาษีโดยเบื้องต้นนะครับแนวทางที่จะดำเนินการในการแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนชายขอบในเรื่องของฐานข้อมูลที่จะทำร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นโดยรอบเมืองพัทยานั้นจากที่ได้ทำ เอ็ม โอ ยู ร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต่างๆในพื้นที่ชายขอบหากที่ดินอยู่ในเขตองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไหนมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั้นซึ่งทุกๆพื้นที่ก็มีความเข้าใจที่ตรงกันนะครับจะมีเพียงแต่วิธีปฏิบัติเท่านั้นที่ยังมีปัญหาอยู่ซึ่งก็จะค่อยๆมีการขยับร่วมกันไปโดยขณะนี้การดำเนินการจัดทำฐานข้อมูลให้กับประชาชนชายขอบที่มีความต้องการย้ายมาอยู่กับพื้นที่เมืองพัทยาทางเจ้าหน้าที่เริ่มดำเนินการไปแล้วบ้างบางส่วนครับส่วนทั้งเรื่องของการเก็บภาษีและการให้บ้านเลขที่นอกจากนี้นะครับปัญหาที่สมาชิกสภาเมืองพัทยานำมาสอบถามนั้นยังพบว่าประชาชนบางรายก็ไม่ได้อยากอยู่ในความดูแลของเมืองพัทยาเพราะว่าภาษีนั้นแพงกว่าท้องถิ่นอื่นครับแต่ก็ยังมีประชาชนบางรายที่อยากจะอยู่ในความดูแลของเมืองพัทยาซึ่งสิ่งเหล่านี้ต้องร่วมกันหาแนวทางในการแก้ไขต่อไปให้กับประชาชนชายขอบที่ไม่อยากอยู่ในความดูแลของเมืองพัทยาครับ
ส่วนข่าวนี้พาคุณผู้ชมไปที่วัดธรรมสามัคคีพัทยาใต้ค่ะพอล่าสุดนี้นะคะทางด้านตำรวจกดตรุ่นสิบสองค่ะเขาได้ร่วมกันทำกิจกรรมนะคะซึ่งเป็นจิตอาสาพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์ที่วัดธรรมสามัคคีค่ะ ดาบตำรวจชัยนามวัยนางหมู่สือบางละมุงประธานกดตรุ่นสิบสองได้นำเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะเข้ารับการฝึกอบรมข้าราชการตำรวจชั้นประทวนยศดาบตำรวจอายุห้าสิบสามปีขึ้นไปเพื่อเลื่อนตำแหน่งและเลื่อนยศแบบเลื่อนไหลเป็นชั้นสัญญาบัตรถึงยศร้อยตำรวจประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก รุ่นสิบสองกว่าหนึ่งร้อยนายค่ะซึ่งประกอบไปด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองพัทยาสภ.บางละมุงสภ.นาจอมเทียนสภ.หนองปรือและสภ.ห้วยใหญ่แต่งกายชุดจิตอาสาพระราชทานร่วมทำกิจกรรมทำความสะอาดทาสีตีเส้นจราจรและปรับปรุงภูมิทัศน์พื้นที่โดยรอบวัดธรรมสามัคคีพัทยาใต้ ภายใต้โครงการจิตอาสาพัฒนาเราทำความดีเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์ โดยนักเรียนนายร้อยเลื่อนไหลทั้งห้าสภ.ในเขตพื้นที่อำเภอบางละมุงนะคะได้ร่วมกันทำความสะอาดกวาดใบไม้ขัดพื้นรอบโบสถ์เก็บเศษขยะปรับปรุงภูมิทัศน์พื้นที่ภายในวัดให้มีความสะอาดสวยงามประชาชนและนักท่องเที่ยวที่มาทำบุญจะเกิดความประทับใจ สำหรับโครงการจิตอาสาเราทำความดีเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์เป็นโครงการสนองพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและดำเนินการตามนโยบายของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเป็นต้นแบบนะคะของการกระทำความดีมีจิตอาสาให้กับข้าราชการตำรวจได้ร่วมกันกระทำความดีเพื่อเสียสละประโยชน์ส่วนตนให้เกิดประโยชน์ต่อส่วนรวมมีแนวคิดนะคะที่จะสร้างจิตสำนึกในการช่วยเหลือสังคมและเป็นกิจกรรมที่เชื่อมความสัมพันธ์อันดีระหว่างข้าราชการตำรวจกับชุมชนซึ่งเป็นการขัดเกลาทางจิตใจให้เห็นคุณค่าของการช่วยเหลือผู้อื่นและสังคมค่ะทางนี้นะคะเพื่อให้ทางสาธารณะมีความทำโดยรอบอยู่เป็นบรรยากาศอยู่ร่วมของชุมชนค่ะ
มาต่อกันที่บรรดานักกอล์ฟทั่วโลกนะครับเตรียมระเบิดศึกกอล์ฟ ดี พี World Tour ในรายการ Thailand Classic สองพันยี่สิบสาม นะครับซึ่งเป็นรายการของ European Tour เดิมนั่นเองครับชิงเงินรางวัลกว่า หกสิบห้าจุดแปด ล้านบาทครับ นายนิธิศรีแพรรองผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยด้านดิจิทัลวิจัยและพัฒนาพร้อมด้วยมิสเตอร์เบนโคเวนประธานเจ้าหน้าที่ธุรกิจการแข่งขันจาก ดี พี World Tour โปรช้างธงชัยใจดีโปรอาร์มกิรเดชอภิบาลรัตน์นักกอล์ฟชาวไทยและนายราฟาคาเบราเบลโยนักกอล์ฟจากสเปนร่วมกันแถลงข่าวความพร้อมการแข่งขันกอล์ฟ ดี พี World Tour รายการ Thailand Classic สองพันยี่สิบสาม ระหว่างวันที่ สิบหก ถึง สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพัน พันห้าร้อยหกสิบหก ณ สนามอมตะสปริงคันทรีคลับครับสำหรับการแข่งขันกอล์ฟ ดี พี World Tour European Tour เดิมเนี่ยนะครับในรายการ Thailand Classic สองพันยี่สิบสาม ชิงเงินรางวัลรวมกว่า สอง ล้านเหรียญสหรัฐนะครับหรือว่าประมาณ หกสิบห้าจุดแปด ล้านบาท เป็นการกลับมาจัดการแข่งขันในประเทศไทยของ ดี พี World Tour อีกครั้ง หลังจากที่ครั้งล่าสุดได้จัดให้มีการแข่งขันไปเมื่อปี สองพันสิบหก ซึ่งการจัดการแข่งขันในครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนจากกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย การกีฬาแห่งประเทศไทย กองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ ดี พี World อมตะสปริงคันทรีคลับ บี เอ็ม ดับเบิลยู และสายการบินเอมิเรตส์โดยในปฏิทินการแข่งขันในปี สองพันยี่สิบสาม ดี พี World Tour จะจัดการแข่งขันตลอดทั้ง สิบสอง เดือน รวมทั้งสิ้น สามสิบเก้า ทัวร์นาเมนต์ ใน ยี่สิบหก ประเทศทั่วโลกครับ ชิงเงินรางวัลรวมกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบสี่จุดสอง ล้านเหรียญสหรัฐหรือว่าประมาณ ห้าพันสามร้อยสามสิบห้าจุดสี่ ล้านบาท นอกจากการแข่งขันกอล์ฟของนักกอล์ฟชื่อดังแล้ว ดี พี World Tour ยังได้ร่วมมือกับการกีฬาแห่งประเทศไทย และกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาจัดกิจกรรมพิเศษอย่าง Thailand Sports Tourism Village ที่ยกร้านอาหารที่ได้รับรางวัลมิชลิน บิฟเกอร์มอง หลากหลายร้าน ซึ่งเป็นพลังทางวัฒนธรรมอันสำคัญ และก็เป็นโอกาสในการส่งเสริมภาพลักษณ์ของประเทศไทย ให้เป็นหนึ่งในจุดหมายปลายทางด้านการท่องเที่ยวเชิงกีฬาระดับโลก ได้ช็อปและก็ได้ชิมนะครับในบรรยากาศสุดที่จะร่มรื่น เพลิดเพลินไปกับดนตรีสด และกิจกรรมอื่นๆอีกมากมายครับ
ต่อที่ข่าวนี้กันบ้างนะคะคุณผู้ชมค่ะแม้ว่าจัดกิจกรรมเนี่ยจะจัดผ่านพ้นไปแล้วนะคะแต่ต้องบอกว่าได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีเลยนะคะจากพี่น้องประชาชนภายในพื้นที่แล้วก็ข้างเคียงค่ะล่าสุดนะคะทางด้านเทศบาลเมืองหนองปรือค่ะเขาได้จัดในส่วนของโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจและส่งเสริมการท่องเที่ยวนะคะกับหนองปรือซิตี้ปีแรกนะคะก็พบว่าได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีค่ะณบริเวณอ่างเก็บน้ำมาประชันฝั่งตรงข้ามฟลาเวอร์แลนด์พัทยานายวินัยอินพิทักษ์นายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองหนองปรือได้เป็นประธานกล่าวเปิดงานโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจและส่งเสริมการท่องเที่ยวหนองปรือซิตี้โดยมีคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองหนองปรือสมาชิกสภาเทศบาลเมืองหนองปรือและหัวหน้าส่วนราชการเข้าร่วมค่ะ นายสลาวุธอมรธรรมศิลป์ปลัดเทศบาลเมืองหนองปรือนะคะกล่าวว่าโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจและส่งเสริมการท่องเที่ยวหนองปรือซิตี้ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะคะและเป็นโครงการที่จัดขึ้นเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจและส่งเสริมการท่องเที่ยวและยังเป็นการสนับสนุนกระตุ้นการจับจ่ายใช้สอยโดยการอุดหนุนสินค้าและบริการของผู้ประกอบการในเขตพื้นที่เทศบาลเมืองหนองปรือภายใต้ยุทธศาสตร์การตามนโยบายของรัฐบาลด้านการส่งเสริมการท่องเที่ยวการพัฒนาและการสร้างเศรษฐกิจฐานรากนะคะในระดับท้องถิ่นและชุมชนยกระดับคุณภาพตลาดชุมชนและการท่องเที่ยวซึ่งเกิดการสร้างงานสร้างรายได้สร้างอาชีพเพิ่มโอกาสนะคะในการเข้าถึงช่องทางการตลาดและยังเป็นการยกระดับมาตรฐานคุณภาพเพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นค่ะ สำหรับโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจและส่งเสริมการท่องเที่ยวหนองปรือซิตี้นะคะจัดให้มีขึ้นในระหว่างวันที่ สิบถึงสิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาค่ะโดยรูปแบบการจัดกิจกรรมจะเป็นถนนคนเดินและเปิดโอกาสให้ประชาชนภายในพื้นที่ได้เข้ามามีส่วนร่วมในการจำหน่ายสินค้าและบริการต่างๆโดยมีร้านค้านะคะเข้าร่วมทั้งสิ้นจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบ ร้านค้าและก็ยังมีกิจกรรมการแสดงของวิทยาลัยนาฏศิลป์กาฬสินธุ์และการแสดงดนตรีต่างๆเพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยว ทั้งนี้นะคะบรรยากาศโดยทั่วไปพบว่าประชาชนและนักท่องเที่ยวเดินทางเข้าร่วมกิจกรรมกันเป็นจำนวนมากสร้างสีสันและความคึกคักให้กับพ่อค้าแม่ค้าผู้ประกอบการที่เข้าร่วมจำหน่ายสินค้าเป็นอย่างยิ่ง ซึ่งทางด้านเทศบาลนะคะยังได้จัดโซนนั่งดื่มกินเพื่อคอยอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาจับจ่ายใช้สอยด้วยค่ะ
ไปดูกันที่กิจกรรมของอสมกันบ้างนะครับ โดยชมรมอสมอำเภอบางละมุงเตรียมจัดงานสังสรรค์ปีใหม่ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบล สิบห้า แห่งนะครับ ที่มีการส่งการแสดงชุดละ หนึ่ง แห่งด้วยนะครับ โดยจะเป็นการสร้างความสนุกสนานภายในงาน พร้อมทั้งจะมีกิจกรรมการเชิดชูเกียรติให้กับอสมดีเด่นระดับอำเภอประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งมีกำหนดจัดขึ้นในวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์นี้ครับ นายวันชัยแสนงาม ประธานชมรมอสมอำเภอบางละมุงพร้อมด้วยนายกิติบุญรัตนเนตร สาธารณสุขอำเภอบางละมุง เป็นประธานในการประชุมสมาชิกชมรมอสมอำเภอบางละมุงสัญจร ประจำเดือนกุมภาพันธ์ ณ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลหนองเกตน้อย ซึ่งในเดือนนี้นะครับเป็นการสัญจรมาในพื้นที่ตำบลหนองปลาไหลครับ โดยมีผู้แทนจาก สิบห้า โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบล ในพื้นที่อำเภอบางละมุงเข้าร่วมการประชุมโดยพร้อมเพรียงกันซึ่งในวันนี้นะครับพบว่ามีวาระที่น่าสนใจมากมายอาทิเช่น เรื่องของการเตรียมความพร้อมการจัดงานสังสรรค์ปีใหม่ของชมรมอสมอำเภอบางละมุง พบว่าหลังจากที่สถานการณ์โควิด สิบเก้า ดีขึ้น ก็อยากที่จะผ่อนคลายการทำงานที่ทำงานกันอย่างหนักมาตลอด สอง ปีที่ผ่านมาให้กับอสมทุกพื้นที่ของอำเภอบางละมุงได้ผ่อนคลายกันกับการจัดงานปีใหม่ในปีนี้โดยลักษณะการจัดงานนะครับเป็นการจัดงานแบบโต๊ะจีน โดยแต่ละโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบล ก็จะไปทำการสอบถามอสมที่เข้าร่วมงานนะครับว่าจะมากันกี่ท่าน เพื่อจะทำการจองโต๊ะโต๊ะละ สองพันสี่ร้อย บาท จัดงานกันที่เทศบาลเมืองหนองปลือครับ นอกจากนี้ภายในงานนะครับยังมีการเชิดชูเกียรติให้กับอสมดีเด่นระดับอำเภอด้วยครับ และเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมในด้านต่างๆ จึงมีการสรุปจำนวนโต๊ะผู้ที่มาร่วมงานนะครับ และก็เตรียมความพร้อมในด้านต่างๆ โดยในส่วนของผู้แทนแต่ละโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบล จะได้นำวาระการประชุมที่ได้สรุปในวันนี้ไปชี้แจงกับสมาชิกโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลแต่ละแห่งต่อไปครับ
กันไปที่โรงเรียนตันตรารักษ์กันบ้างนะคะล่าสุดนี้ได้จัดกิจกรรม Open House เปิดบ้านวิชาการนะคะประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะซึ่งก็จะมีการแสดงในส่วนของผลงานของน้องๆนักเรียนด้วยค่ะ ที่โรงเรียนตันตารักษ์พัทยาคุณครูพิไลพรเสรีมานกิจผู้อำนวยการผู้จัดการโรงเรียนตันตารักษ์ได้เป็นประธานเปิดกิจกรรมการเรียนรู้ระดับประถมวัยประจำปีการศึกษา สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า ภายใต้ชื่องาน Open House เปิดบ้านวิชาการ อนุบาลตันตรารักษ์ เพื่อแสดงผลงานของนักเรียนค่ะ ด้วยการจัดการศึกษาปฐมวัยนะคะ ถือว่าโรงเรียนมีบทบาทสำคัญ เพื่อให้เด็กนั้นได้รับการพัฒนาให้เกิดศักยภาพสูงสุด ทางโรงเรียนจึงได้จัดกิจกรรมการเรียนการสอนแบบบูรณาการ และจัดกิจกรรมการเรียนรู้ในรูปแบบของโครงงานนะคะ ที่เข้ามาช่วยส่งเสริมในเรื่องของกระบวนการคิด เน้นวิธีการลงมือปฏิบัติ ซึ่งก็จะสอดคล้องกับการปฏิรูปการศึกษาที่ยึดผู้เรียนเป็นสำคัญตลอดจนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เพื่อให้เด็กนั้นมีพัฒนาการครบทั้งสี่ด้าน คือร่างกาย อารมณ์สังคมและสติปัญญาค่ะ ทั้งนี้นะคะ การจัดงาน Open House เปิดบ้านวิชาการอนุบาลตันตรารักษ์ เพื่อสนับสนุนให้นักเรียนได้ฝึกความเป็นผู้นำในการนำเสนอผลงานของตนเอง ในรูปแบบของนิทรรศการค่ะ เพื่อแลกเปลี่ยนความรู้ประสบการณ์ซึ่งกันและกัน เกิดความภาคภูมิใจในผลงานของตนเอง อีกทั้งยังเปิดโอกาสให้ผู้ปกครองนั้น ได้เข้าชมผลงานของเด็กๆ ตลอดปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า การจัดงานในครั้งนี้นะคะ ได้มีการนำเสนอผลงานในรูปแบบของนิทรรศการ ประกอบไปด้วยโครงงานคาแลน แดนมหัศจรรย์ ห้องเตรียมอนุบาล โครงการงานมหัศจรรย์กล่องนม อนุบาล หนึ่งทับหนึ่ง โครงงานขอไข่ในเล้า ห้องอนุบาล หนึ่งทับสอง โครงงานกอไก่กุ๊กกุ๊ก ห้องอนุบาล สองทับหนึ่ง โครงงานปลาน้อยแสนรัก ห้องอนุบาล สองทับสอง โครงงานเพลิดเพลินแพลน ห้องอนุบาล สามทับหนึ่ง และโครงงานบานาน่าพาเพลิน ห้องอนุบาล สามทับสอง และกิจกรรมนักวิทยาศาสตร์น้อย ผลงานครูโครงงาน การแสดงผลงานทางวิชาการ และชุดการแสดงของเด็กนักเรียนอนุบาลเป็นต้นค่ะ
ไปกันที่โรงเรียนโพธิสัมพันธ์พิทยาคารกันบ้างนะครับ ที่มีการจัดกิจกรรมวันเกียรติยศชาวแสดขาว เด็กดีสีโพประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นการมอบเกียรติบัตรให้กับผู้ทำคุณประโยชน์ให้กับโรงเรียนโพธิสัมพันธ์พิทยาคารครับ นายไพโรจน์ประวัติเลิศอุดมประธานกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนโพธิสัมพันธ์พิทยาคาร เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมวันเกียรติยศชาวแสดขาว เด็กดีสีโพประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ศาลาอเนกประสงค์โรงเรียนโพธิสัมพันธ์พิทยาคาร โดยนายสยามมาอุตสาผู้อำนวยการโรงเรียนโพธิสัมพันธ์พิทยาคารกล่าวว่าสืบเนื่องมาจากกลุ่มบริหารงานกิจการนักเรียนได้จัดกิจกรรมนี้ขึ้นเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับคณะครูและนักเรียนที่ปฏิบัติหน้าที่ของตนเองด้วยความวิริยะอุตสาหะจนประสบความสำเร็จและเป็นผลดีต่อการสร้างชื่อเสียงให้กับทางโรงเรียนและตนเองซึ่งในปีการศึกษานี้นะครับมีคณะครูและนักเรียนที่มีคุณสมบัติเหมาะสมตามเกณฑ์ที่จะได้รับรางวัลเกียรติบัตรประกอบไปด้วยครูผู้ปฏิบัติหน้าที่บำเพ็ญประโยชน์ต่อส่วนรวมและสนับสนุนการทำงานหัวหน้ากลุ่มบริหารงานจำนวนสี่คนผู้ปฏิบัติหน้าที่หัวหน้าระดับและรองหัวหน้าระดับด้วยความวิริยะอุตสาหะจำนวนสิบสี่คนครูผู้ปฏิบัติหน้าที่ครูที่ปรึกษาดีเด่นจำนวนเจ็ดสิบสองคนมีคุณสมบัติดังต่อไปนี้นะครับการลงแถวตอนเช้า การแก้ไขปัญหาพฤติกรรม การปฏิบัติหน้าที่เวรและการปฏิบัติหน้าที่ครูเป็นที่ประจักษ์ของนักเรียน ครูผู้ปฏิบัติหน้าที่ ครูผู้มีผลงานดีเด่นด้านการสร้างชื่อเสียงจำนวน ยี่สิบห้า คน จากงานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นักเรียนเด็กดีสีโพระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นและตอนปลายจำนวน สี่ คน นักเรียนดีมีค่านิยม สิบสอง ประการตามนโยบายสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานจำนวน สิบ คน นักเรียนดีสร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียนจำนวน หกสิบหก คน นักเรียนที่ชนะเลิศการแข่งขันในระดับต่างๆ นักเรียนดีบำเพ็ญประโยชน์ต่อส่วนรวมจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด คนครับ
ส่วนข่าวนี้นะคะคุณผู้ชมขาทางด้านเจ้าหน้าที่ค่ะได้รับแจ้งเหตุมีเด็กนักเรียนนะคะชั้นมสองใช้อาวุธมีดค่ะแทงเพื่อนนะคะชั้นมสองเหมือนกันนะคะแต่ว่าอยู่ต่างห้องจนได้รับบาดเจ็บเหตุการณ์ในครั้งนี้นะคะมีต้นสายปลายเหตุอย่างไรไปติดตามพร้อมกันค่ะ
อืม
พันตำรวจเอกนาวินสินธุรัตน์ผู้กำกับการสภ.บางละมุงได้รับแจ้งเหตุมีนักเรียนทะเลาะวิวาทใช้อาวุธมีดแทงกันมีผู้ได้รับบาดเจ็บเหตุเกิดที่โรงเรียนบ้านหนองเกตใหญ่หมู่ที่หนึ่งในตำบลหนองปลาไหลค่ะซึ่งหลังจากรับแจ้งจึงพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนเจ้าหน้าที่สายตรวจเขตและเจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างบริบูรณ์ธรรมสถานเมืองพัทยารีบไปตรวจสอบ ในที่เกิดเหตุนะคะบริเวณสนามตะกร้อข้างอาคารเรียนพบผู้บาดเจ็บทราบชื่อคือเด็กชายบีนามสมมุติอายุสิบห้าปีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองถูกแทงด้วยอาวุธมีดพกนะคะเข้าที่บริเวณท้องได้รับบาดเจ็บเจ้าหน้าที่กู้ภัยทำการปฐมพยาบาลเบื้องต้นก่อนนำตัวส่งโรงพยาบาลบางละมุง นอกจากนั้นทางเจ้าหน้าที่ตำรวจยังได้ควบคุมตัวผู้ที่ก่อเหตุไว้ได้ซึ่งเป็นนักเรียนชั้นมสองแต่ว่าอยู่คนละห้องนะคะทราบชื่อต่อมาคือนายจีนามสมมุติอายุสิบหกปีพร้อมด้วยอาวุธมีดพก จากการสอบสวนทราบว่าทั้งคู่นั้นมีปัญหากันมานานแล้วนะคะโดยนายจีผู้ที่ก่อเหตุได้พกอาวุธมีดมาเป็นสัปดาห์แล้วกระทั่งมาวันนี้ก่อนเกิดเหตุเด็กชายบีนามสมมุติได้เตะบอลอัดใส่นายจีนะคะแล้วก็พาพวกมารุมทำร้ายนายจีซึ่งทำให้นายจีทนไม่ไหวจึงได้ควักอาวุธมีดออกมาแทงเด็กชายบีจนได้รับบาดเจ็บ ซึ่งทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจก็จะต้องทำการสอบสวนเด็กตามขั้นตอนของกระบวนการทางกฎหมายโดยจะมีกลุ่มสหวิชาชีพมาร่วมสอบสวนก่อนดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปค่ะ
และทั้งหมดนี้คือช่วงเวลาของข่าวท้องถิ่นประจำวันครับ เราสองคนและทีมข่าวต้องลาไปก่อน ขอบคุณในการติดตามรับชมวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในรอบนี้ขอให้ชาวเมืองพัทยาทุกคนช่วยกันดูแลตัวเองครับ
หลีกเลี่ยงการไปในพื้นที่ที่มีความเสี่ยง
นอกจากดูแลตัวของคุณเองแล้ว อย่าลืมดูแลคนรอบข้างตัวคุณด้วย รวมไปถึงผู้คนในสังคมด้วยนะคะ
ยกการ์ดขึ้นให้สูงที่สุดเท่าที่จะทำได้
อย่าประมาท อย่าเปิดช่องแม้เพียงเล็กน้อยให้โควิดเข้ามาหาเราได้ มาตรการที่เข้มข้นจะช่วยพาเราทุกคนผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกัน
Sophoncabletv ขอเชิญชวนชาวพัทยา ร่วมใจ ร่วมทำ ร่วมหยุดเชื้อเพื่อชาติ เราจะฝ่าวิกฤตนี้ไปด้วยกัน